มันบันทึกภาพอิหยังไว้มันบันทึกเรื่องนั้นตรงนี้มันหายไปเลย นะจิตตสังขารนะพวกสังขารทั้งเจ็ดความคิดความปรุงกัน มันเมื่อยมันล้ามันก็หยุดคือกันมันก็เหนื่อยก็ล้ามันก็พักจิตตสังขารก็หยุดไปพร้อมๆกัน วิญญาณทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกาย มันก็ดับพึบไปพร้อมกันเลยนี่เรียกว่า ความรู้ทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายใจ ดับไปพร้อมๆกันในขณะลมหายใจสุดท้ายธาตุสี่ดินน้ำไฟลมก็เรียกว่าบ่สามารถที่จะเกาะกลุ่มกันได้ นะปฏิสุดแล้วมันว่าเมื่อลมมันปราศจากร่างกายแล้ว ธาตุไฟมันก็คอยเหยหายไปก็ค่อยเย็นไปเลยแล้วบานร่างกายก็เย็นว่าคนตายนี่เย็น เอาไปมาบัดน้ำก็ไหลออกเพราะว่ามันระบบการควบคุมพวกเส้นเลือดเส้นเอ็นนี้มันผ่อนคลายเลยน้ำจากทวารหนักทวารเบาอย่างนี้ต่างก็ไหลออกนะ มันขาดการควบคุมที่เขาอยู่ได้เป็นปกติมันมีการควบคุมได้แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้จัก แม้แต่ลมหายใจเข้าออกอย่างต่างๆนะ แต่ว่าเมื่อมันเบิดการควบคุมแล้วมันก็บ่อยู่ในอำนาจของเฮาแล้วนะมันก็แตกดับไป อันนี้เป็นสภาวะของร่างกายของคนที่เกิดมาภพหนึ่งชาติหนึ่งแต่ว่าเมื่อเฮามาเข้าใจความจริงของร่างกายนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเฮาสิเข้าใจว่ามันเป็นของอาศัยชั่วคราว บ่แม่นของเฮาอีหลี นะคันเฮาสิไปคิดว่ามันสิเป็นของเฮาเนี่ยเป็นว่าเฮาคิดผิดมีมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิด เมื่อใดที่เฮายอมรับว่าร่างกายนี่เป็นเครื่องอาศัยนะบ่แม่นตัวของเฮาที่แท้จริง เฮาก็จึงยอมรับความแก่ความเจ็บความตายที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า จิตใจของเฮาก็สิบ่หนัก ทุกข์มันมีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ยึดในทุกข์มันก็เลยบ่หนักใจ เฮารู้ทุกข์โดยปัญญาของเฮา มันก็เลยบ่หนักใจนะเห็นสัจธรรมที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเห็นแล้วเฮาก็เกิดสังเวช ความสังเวชเนี่ยมันเสียในจิตใจของเฮานี่ถอนอุปทาน นะถอนความยึดมั่นถือมั่นจิตหลุดพ้นได้ จากวิกฤตกลายเป็นโอกาสได้สำหรับผู้มีกำลังใจผู้มีบุญมีกุศล นะจะว่าพวกเฮาทั้งหลายเฮาสร้างบุญไว้นี่มันสิบ่สูญเปล่า นะมันสิไปอยู่ในใจของเฮาทุกคน คันเฮาบ่ทันได้เบิดกิเลสตัณหาบุญนี่มันเกิดไปอยู่ในจิตตวิญญาณ วิญญาณในส่วนที่เป็นปฏิสนธิวิญญาณ ปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่ตายอาศัยบุญบาปเป็นตัวขับเคลื่อน มันจะเที่ยวไปในวัฏสงสารแต่ว่าวิญญาณทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจตัวนี้เป็นวิญญาณของขันธ์ห้าตัวนี้แตกดับไปพร้อมๆเหมือนกับร่างกายพร้อมๆกับลมหายใจเฮือกสุดท้าย แต่ว่าวิญญาณในส่วนที่เป็นปฏิสนธิวิญญาณเป็นวิญญาณที่เที่ยวไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คันเขามีบุญมีกุศลเป็นตัวขับเคลื่อนก็ไปเกิดในสวรรค์บ้างในมนุษย์โลกบ้าง แต่เขามีบาปมีกรรมคือเห็นแต่บาปแต่กรรมเคยได้ฆ่าเคยได้ลักเคยได้โกงอย่างต่างจิตใจเขาเกิดความ มืดนะเกิดกิเลสตัณหามันลุ่มเล่าเกิดหวาดวิตกหวาดกลัวตายไปก็ไปเกิดในนรกบังเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้เป็นภาวะที่ผู้ใดก็นำไปซอยยาก นะเฮาไปตามกรรมตามวิบากกรรมแต่ว่าถ้าเฮาได้สร้างน้ำทำบุญให้ทานรักษาศีล ตัวนั้นเป็นกำไรชีวิตของเฮาแล้วเกิดขึ้นมาก็บ่ขาดทุนเกิดมาเป็นคนแล้วก็ได้สร้างบุญโดยการให้ทานรักษาศีลภาวนาจิตใจของเฮาก็สิได้ว่าต่อยอดบุญกุศลที่เฮาเคยมีอยู่ นะอินทรีย์ของเฮาจะแก่กล้าไปทุกภพทุกชาตินะที่สุดแล้วเฮาก็สิถึงฝั่งแห่งพระนิพพานตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ถึงแม้ว่าบ่ทันถึงฝั่งแต่ว่ามันก็จะเป็นหนทางที่จะก้าวไป สู่มรรคผลนิพพาน เป็นสังขารฝ่ายมรรคบ่แม่นสังขารฝ่ายสมุทัยถ้าเฮาได้สร้างน้ำทำบุญให้ทานรักษาศีลนี่มันเป็นสังขารฝ่ายมรรคนะเป็นหนทางที่จะก้าวไปสู่กระแสแห่งพระนิพพานแต่ว่าถ้าเฮาสร้างบาปสร้างกรรมเนี่ยมันสิเป็นสังขารด้วยกันแต่ว่ามันเป็นสังขารฝ่ายสมุทัยมีทุกข์เป็นผล สังขารฝ่ายมรรคนี่มีความดับทุกข์เป็นผล แต่ว่าพวกเราทั้งหลายควรเลือกนะเอาการกระทำที่มันเป็นบวกต่อชีวิตจิตใจของพวกเรา คือการทำบุญกุศลรักษาศีล เฮารักษาได้ขณะที่เฮามีลมหายใจเนี่ยได้ บัดเถิดตายไปแล้วนี่อยากรักษาก็รักษาบ่ได้อยากให้ทานก็ให้ทานบ่ได้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดบุญไว้นี่บุญก็บ่เกิดเด้ เฮาจะไปขอบุญเวลาเฮาตายแล้วนี่ อย่าไปหวังปานใดเลยกับลูกกับหลานเชื่อมันก็เฮ็ดให้เชื่อก็เฮ็ดบ่ถูกก็บ่ได้บุญคือกันแต่ว่าเฮายังมีลมหายใจเฮาควรที่จะสร้างบุญเอาสร้างเอาไผเอามันนะอย่าให้มันเป็นภาระแก่ลูกแก่หลานถ้าเฮาได้เฮ็ดก็เป็นของเฮาคือกันกับเฮาทำงานนี่ล่ะ